ตก
ตก
เนี่ยนั่งแท็กซี่
มีแค่เดินมา ใจจริงนะ
ยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้เรื่อง
ไหน
มันต้องรู้ไปเอาไหมเพราะมันต้องรู้
เออ
ร้าน
เออ โอเค
น่ากลัวไหม
นี่ลูกก็ตัดน่าเขาบอกว่าเสร็จ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไรทำอะไรกันพวกเธอ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กพิธีกร
เออ แม่หนักนะเนี่ย
ไป
ไปเดินไปเดินไปเร็ว ดันไปไหนลูก อืม อืม
ยายายา
อืม โอ้ยโอ้ย ตอนทำอะไร เร็วเร็วเร็วโอ้ยกัปตันกัปตันไปละ อะไรอะไรเป็นไรเนี่ย
เออก็แล้วแต่หนู ตามโพลิสค่ะ ตั้ง
ตันตุนไม่ได้ไปนะตุนอยู่เชียงรายนะลูก
โอ้เนี่ย
ว้าวอ้าว อ้าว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  อ้าวอ้าวอ้าว มีสนามบินไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะลูก โอ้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 โหนี่คือหลับแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห
กาโม่ฟอเรส
นะสองคนจะไปเอากระเป๋า ถึงสุวรรณภูมิ ดูคุณพี่คุณน้อง บิน อ่ะเราจะลงแล้วลูกเดี๋ยวตก